สวัสดีค่ะทุกคน hana san ค่ะ วันนี้จะมาชิมยำนะคะ ยำแบบนี้หน้าตาแบบนี้ มีเห็ดนะคะ มีกุ้ง ยำรวมนะคะ เห็ดใส่กุ้ง ใส่ปูอัด พูดแล้วก็น้ำลายไหลนะคะ ไม่ไม่พูดพร่ำพำเพรือค่ะ จะมาชิมให้ดูนะคะ กลิ่นก็จะหอมมะนาวมากค่ะ ที่ญี่ปุ่นไม่มีก็ใส่เลมอนก็ได้นะคะ มีนะคะ มะนาวบางที่ก็มีใส่เลมอน ใส่ยุซึใส่อะไรก็ได้นะคะ น้ำลายไหลค่ะ ก็จะมาชิมนะคะ ชิมเห็ดก่อนดีกว่า ชอบเห็ด ชิมเห็ดใส่พริก ใส่แครอท ใส่แคปกะหล่ำปีนะคะ แคปเป็ด อืม อร่อยค่ะ อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะคะ เพราะว่าใส่ปูอัดลงไป ปูแบบนี้ มันก็จะหวานๆหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ กินกับเห็ด ใส่ปูอัด ใส่เห็ด อืม หวานอร่อยค่ะ ใส่หอมหัวใหญ่ด้วยนะคะ ใส่กระเทียม ก็จะมากินกุ้ง ชอบกินเป็นอย่างนะคะ กุ้งก็จะตักกระเทียมด้วย กระเทียมนิดนึงนะคะ อืม อร่อยค่ะ นี่นะคะ หน้าตายำก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ใส่กุ้ง ใส่หลายอย่าง ชอบเห็ดเข็มทองนะคะ มีเห็ดอะไรก็ใส่ เผ็ดกระเทียมนิดหน่อยค่ะ เมื่อกี้กินกระเทียมกับกุ้ง ก็จะกินเห็ดเข็มทอง เห็ดเข็มทองแบบนี้ สูตรนี้อร่อยนะคะ ทำง่าย ส่วนผสมก็จะมี ที่ทำวันนี้นะคะ มีกุ้ง มี ปูอัด มี อะไรนะ ทูน่านะคะ ทูน่า มีกระเทียม มีพริก มีกะหล่ำปี มี แครอทนะคะ แล้วก็มีหอมหัวใหญ่ แล้วก็มีเห็ดสามอย่างค่ะ ใส่เห็ดเข็มทอง แล้วเห็ดอะไรหลายอย่างนะคะ อีกสองอย่าง แล้วใส่เห็ดอะไรก็ได้ค่ะ ที่เราชอบกิน แล้วส่วนผสมก็จะมีเครื่องปรุงรสก็จะมีแค่น้ำปลา พริกใช่ไหมคะ แล้วก็ผงชูรส แล้วก็เลมอน เลมอนหรือมะนาวหรือยุสึอะไรก็ได้ที่เปรี้ยวๆนะคะ ใส่แค่นี้ทุกคน มันอร่อยอยู่แล้วค่ะ อย่างทูน่าก็ทูน่าในน้ำแร่อะไรแบบนี้มันก็อร่อยเนาะ เขาก็ปรุงรสปรุงอะไรมาแล้ว แล้วก็ อะไร อย่างปูอัดนี่มันก็จะหวานหวานมีรสหวานในตัวอยู่แล้วนะคะ เราก็ใส่ไปนิดหน่อย แล้วก็ไม่ต้องเติมน้ำตาลเลยค่ะ ก็อร่อยแล้วค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะทุกคน นี่หน้าตาแบบนี้อร่อยมากนะคะ ทุกคนอยากให้ไปลองทำลองชิมกัน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม บ๊ายบายค่ะ